สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องจันจิราพารวยเนาะค่ะ ช่องยายนงพารวย ช่องจันจิราพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้จันจิรามามื้อนี้บ่ได้มาปล่อยแนวทาง แต่ว่าสิมาบอกมื้อเพิ่นสิปล่อยลับมุกดาหารค่ะพี่น้อง คือจันจิราโทรบอกกับพี่สาวเป็นชั่วโมงเลยเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ โอ้ย เว้ากันโดนเติบอยู่ บัดนี้ก็เลยบอกพี่สาวว่า เอื้อยบ่ต้องเสียใจเด้อ ลับมุกดาหารน่ะ เพิ่นเข้ามาให้เข้ามาซุงวดซุงวด 11 งวด ผู้ใดสิเฮ็ดได้พี่น้อง บ่มีไผเฮ็ดได้เด้ค่ะ 11 งวด ปล่อยมาทั้งเบิดนี่ถืก 11 งวด หลุดไปสองงวดเนาะค่ะ แต่ว่าก็มีบางคนแหน่เนาะค่ะ ก็จะว่าเป็นจั่งใดล่ะ หลุดเลย อิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะ เว้าไปโลดเนาะ ก็บ่เป็นหยัง คือเข้ามาหลายงวดแล้ว ก็ได้มาหลายงวดแล้วเนาะค่ะ หลุดงวดสองงวดก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ก็คือจันจิราก็บอกพี่สาวอยู่ ลาวก็มาเบิ่งเนาะ มาเบิ่ง มาอ่านคอมเมนต์นู่นนี่นั่นเนาะค่ะ ก็บอกลาวว่า เอื้อยบ่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าจันจิรานี่ตามคือเก่า แล้วก็พี่น้อง FC เพิ่นส่วนหลายเนาะค่ะ เพิ่นก็ตามคือเก่า เลขลับมุกดาหารบ่ได้ถิ่มเนาะค่ะ จะตามต่อคือเก่า เพราะว่าก็มี FC หลายคนหลายเจ้าอยู่เนาะค่ะ งวดที่ถืกนำนี่ เพิ่นโทรมา แล้วก็งวดที่เพิ่นบ่ถืกนี่ เพิ่นก็โทรมาอยู่ เพิ่นว่าเพิ่นได้ปลดหนี้ปลดสินกับเลขลับมุกดาหาร เพิ่นว่าอยู่ซื่อๆ เลขลับมุกดาหารก็ขึ้นฟีดขึ้นมาเนาะ เพิ่นว่าเป็นหนี้ เป็นหนี้อยู่ 100,000 พี่น้อง เป็นหนี้ 100,000 บัดนี้ งวดวันที่ 1 สิงหาเนาะค่ะ เลขลับมุกดาหารแตกสามโต แต่ว่าก่อนนั้นลาวสิซื้อเลขนั้น ลาวแบบเบิ่งก่อน เบิ่งจนจบคลิปพุ้นล่ะ ลาวว่า โอ๊ย อยากปลดหนี้นำเด้ ลาวทุกข์ใจหลายหลายว่าซั่น นอนก็บ่หลับ กินข้าวก็บ่แซ่บ บ้านก็สิถูกยึด เป็นหนี้อีก 100,000 เพิ่นว่า คิดจั่งใดว่าซั่น เพิ่นเบิ่งไปเบิ่งมา โอ้ย เพิ่นเลยคิดอยากซื้อนำเลขลับมุกดาหารเนี่ย เพิ่นก็เลยซื้อนำงวดนั้น ชุดสามโตกับชุดสองโต แต่ว่าเพิ่นเน้นสามโตนั่นหลายเนาะ เพิ่นก็ไปซื้อนำ บทสุดท้ายเลขออกมา แตกสามโตค่ะ งวดนั้นวันที่ 1 สิงหาเนาะ 1 สิงหาแตกสามโตเลย เข้างวดนั้น 852 852 แต่ว่าเลขลับมุกดาหารให้มาเป็นโตโตด แต่ผู้เพิ่นมาเว้าให้ฟังนี่ เพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้อกลับไปกลับมา จนว่าเพิ่นถืกโตตรง เพิ่นถืกโตตรงงวดนั้น เพิ่นว่าเพิ่นได้เค็งๆ เลย เพิ่นได้เค็งๆ เพิ่นได้ปลดหนี้ เพิ่นดีใจหลายหลายว่าซั่น ดีใจแฮงหลาย ดีใจหุ่มๆๆๆ บอกไผ บอกเบิดบ้านเลยว่าถืกเลขนำไผ ถืกเลขลับมุกดาหาร เพิ่นว่า เพิ่นดีใจ เพิ่นจนสั่น เพิ่นละฟ้าวโทรมาหาจันจิราเด้ เพิ่นบอกว่า โอ้ย อีหล่าเอ้ย ว่าซั่น ขอบคุณหลายๆ เด้อ อีแม่ ขอบคุณจันจิรา แล้วก็ขอบคุณพี่สาวจันจิรานำเด้อ ว่าซั่น ที่เพิ่นเอามาบอกลับมุกดาหารนี่ แม่ถืกเลข แม่กินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับ ไห้อยู่ซุมื้อ งวดนี้แม่ได้นำ ถืก 50,000 ว่าซั่น โอ้ย แม่มีเงินใช้หนี้เพิ่นแล้วอีหล่า ว่าซั่น ลาวบอกว่าจั่งซี้ล่ะ แม่มีเงินใช้หนี้เพิ่นแล้ว แม่ดีใจหลายอีหล่าเอ้ย ว่าซั่น แม่บ่คิดบ่ฝัน ว่าแม่สิได้เงินมาใช้หนี้ แม่ละบ่มีเงิน อึดหลาย ว่าซั่น ทางออกก็บ่มี ตันไปเบิด ว่าซั่น บัดนี้ลาวก็เลยโทรมาขอบบุญขอบคุณจันจิราเนาะ บัดนี้ลาวก็เลยว่า โอ้ย ลาวเห็นอีหล่านั่นว่า เพิ่นเปิดดวงนำบ่ แล้วก็เสริมดวงนำบ่ ว่าซั่น มื้องวดนั้นแม่บ่มีเงิน แม่บ่มีเงินเสริมดวงเปิดดวงนำอีหล่า บัดนี้แม่ถืกแล้ว แม่ขอเสริมได้บ่ ว่าซั่น ก็โทรมาให้จันจิราไปเฮ็ดให้ บัดนี้ อันนี้งวดวันที่ 1 เนาะค่ะ ลาวเป็นหนี้ ธ.ก.ส. 100,000 บัดนี้ลาวได้ปลดหนี้ 50,000 แต่ว่าบ้านลาวก็ยังจอบสิโดนยึดอยู่ บัดนี้ งวดต่อมา งวดวันที่ 16 สิงหา ออก 65 ลาวก็ถืกอีก ดีใจหลาย สั่นอีก โทรมาหาจันจิราอีก ว่าหนี้ 100,000 นั่นสิเบิดแล้ว จันจิราเอ้ย ว่าซั่น อีหล่า ว่าซั่น หนี้แม่ 100,000 สิเบิดแล้วลูก ว่าซั่น โอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณอีหล่าหลายๆ เด้อ แม่เปิดดวงเสริมดวงนำอันปู่เพิ่นนั่นก็ถืกอีก ป๊าด แม่บ่เคยถืกเรียงงวดปานนี้จักเทื่อ ว่าซั่นว่า โอ้ ลาวละดีใจหลาย นี่ล่ะ บัดนี้จันจิราเลยว่า งวดหว่างหั้นนี่หลุดไปแต้มหนึ่ง หลุดไปแต้มหนึ่งก็บ่เป็นหยัง ตามเลขลับพี่สาวมุกดาหารคือเก่าเนาะค่ะ เพราะว่าเอื้อยลาวเอามาเป็นสะพานบุญเนาะค่ะ บอกต่อ ถ้าลาวบ่บอกก็ได้เนาะค่ะ ลาวสิบ่บอกก็ได้ แต่ว่าจันจิราน่ะขอเพิ่น ขอเพิ่นว่าหนูน่ะ อยากเอามาเป็นสะพานบุญเพื่อ FC เพิ่นเห็น เพิ่นโชคดีนำ ผู้เพิ่นดวง มีดวงนำ หรือว่าดวงเข้ากันกับเฮา เพิ่นถืกนำ เฮาก็ได้บุญ จันจิราก็เลยว่าจั่งซี้ บัดนี้งวดนี้เอื้อยก็เลยว่า เอา คันตามต่อ เอื้อยก็สิเอามาบอกนั่นล่ะ แต่ว่าเอื้อยนัด เอื้อยสิบอกมื้อวันจันทร์เด้อ วันจันทร์ วันจันทร์นี่ล่ะ ว่าซั่น โทรมาบอกกับจันจิราเป็นชั่วโมง แล้วก็พี่สาวก็ฝากมาบอกว่าดีใจนำพ่อๆ แม่ๆ FC เด้อ ที่เพิ่นถืกนำ งวดที่เพิ่นถืกนำ ได้ปลดหนี้นำก็ดีใจนำเด้อ สาธุนำเด้อค่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้ ถ้าผู้ใดจะตามต่อ งวดต่อมานี่ก็จั่งพิมพ์รอหรือว่าติดตามจันจิราไว้ ว่าซั่น เดี๋ยวมาบอกคือเก่า เพิ่นฝากความมาบอกอยู่พี่น้อง แล้วที่คักไปกว่าหั้นก็คือ เอื้อยพี่สาวของหนูนี่ ลาว ตะกี้ลาวเป็นหนี้เนาะ เป็นหนี้เทิงบ้าน เป็นหนี้เทิงรถเนาะ ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ลาวถืกเลขลับมุกดาหารมานี่ 11 งวด หนี้รถกะเบิด หนี้บ้านกะเบิด พี่น้อง คักส่ำใด จันจิราถิ่มบ่ได้ เพราะว่าได้นำเพิ่นแหม ได้นำเพิ่น ถืกนำเพิ่นซุงวด บัดนี้ เพิ่นหนี้เบิดแล้ว หนี้งวดรถกะเบิดแล้ว หนี้บ้านกะเบิดแล้ว เพิ่นเหลืออีหยังล่ะพี่น้อง เพิ่นเหลือสิซื้อเพิ่ม ว่าซั่น งวดนี้เพิ่นสิเอาเพิ่ม เพิ่นสิไปเบิ่งที่ดินไว้แล้วแปลงหนึ่ง เพิ่นสิซื้อเพิ่ม บัดเนี้ย ชุดนี้พี่สาวก็เลยบอกมาว่าชุดนี้เป็นชุดซื้อที่ เอื้อยลาวสิเอาคักๆ ว่าซั่น ผู้ใดอยากตามนำก็พิมพ์รอไว้เด้อพี่น้องเด้อ เอื้อยลาวบอกมาจั่งซี้ ฝากมาบอกคักๆ เลย ชุดนี้ชุดซื้อที่ ลาวอยากได้ที่จักแปลงหนึ่ง คือหนี้สินลาวก็เบิดแล้ว ปลดหนี้ไปเบิดแล้ว ลาวมีแต่สิเก็บเงินเพิ่ม แล้วก็ซื้อที่เพิ่ม ว่าซั่น ลาวว่า อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้อง ถ้าจันจิราเอาแนวทางมาบอกก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ ชอบก็ค่อยตาม บ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ อันนี้เป็นแนวทาง บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ ทั้งสิ้นนะคะ นั่นล่ะ จันจิรามื้อนี้ก็เลยมาแจ้งข่าวพี่น้อง FC นะคะ มื้ออื่นวันจันทร์นี่นะคะ เอื้อยลาวจะส่งแนวทางมาให้นะคะ ส่งลับมุกดาหารมาให้พี่น้อง พิมพ์รอแล้วก็กดติดตาม คันผู้ใดยังบ่กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะ จั่งใดจันจิราก็สิมาลงแนวทางให้คือเก่าล่ะพี่น้อง ตามต่อคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ เอาพิมพ์รอไว้เด้อ พิมพ์รอไว้ เห็นแล้วก็อย่าปากแฮงเด้อพี่น้อง เอาแต่เฮา เอาแต่เฮา เอาโชคๆ หมานๆ ค่ะ มื้ออื่นเจอกันค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ